ย้อมผมสีแดงต้อนรับคริสต์มาสด้วยตัวเองค่ะ ผมไม่แดงไม่มีแรงเดินเลย หาทำอีกแล้วนะคะ หาทำกับผมตัวเอง ล่าสุดคือโซเพิ่งย้อมไปเองนะคะ แต่ว่ามันยังแดงไม่สะใจอะทุกคนเราเห็นแบบ เห็น ไอ จี ของคุณเจนนี่ เจนนี่เทียนนะคะ แล้วผมเขาคือแบบแดงสะใจมาก แดง แดงแบบตะโกน <laughs> เราก็เลยอยากแดงบ้าง ถ้าอยากได้แดงขนาดนั้นมันต้องฟอกผม สภาพผมโซอย่างที่เคยทำคลิปไปนะคะ โซเคยฟอกแล้วฟอกอีกฟอกจนผมเสียมาก คลิปนี้เราจะพึ่งพาสีย้อมผมล้วนๆเลย จะไม่ฟอกใดๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์นะคะว่าใช้อะไร ก็จะมีสีย้อมผมของเบอรีน่าเบอร์ เอ สองศูนย์ Dcash Master เบอร์ สี่ศูนย์หนึ่ง น้ำตาลแดงประกายม่วงนะคะ มีเป็นทรีทเมนต์ย้อมสีผมนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นทรีทเมนต์แบบที่กลิ่นจะไม่ฉุนนะคะแล้วมันอาจจะไม่ได้แดงขนาดนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราต้องมารอดูกันนะคะ อุปกรณ์นะคะ ก็จานผสมสีนะคะนี้ นำสีทุกสีมาเทผสมรวมกันเลยนะคะ แล้วก็คนผสมให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเลย
พอได้เนื้อแบบนี้แล้วนะคะ เราก็มาใส่ถุงมือแล้วมาเตรียมย้อมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะโซแนะนำให้แบ่งผมนะคะสำหรับใครที่ผมเยอะผมหนา แบ่งไปทีละชั้นแบบโซเลยนะ แล้วก็เอาเสื้อที่โซเคยใส่ย้อมไปแล้วนะคะ มาทาเนาะ เวลาย้อมนะคะ โซก็จะจับผมมาทีละช่อนะคะ ไม่ต้องช่อใหญ่มากนะทุกคน ก็คือทำไปเลยทีละชั้นจนหมดหัวเลยนะ แนะนำนะคะ เราต้องทำให้มันชุ่มๆนะ เวลาเพื่อนๆซื้อสีย้อมผมอ่ะ ก็กะให้มันพอดีกับผมเราเนาะ อาจจะแบบ เยอะกว่าผมเราก็ได้ เน้นให้มันชุ่มอ่ะ ถ้ามันไม่ชุ่มมันจะไม่ทั่วแล้วมันจะกลายเป็นว่าสีมันจะด่างๆ ไม่ค่อยสม่ำเสมอนะคะ ทำใจเลยนะ ย้อมเองก็คือจะต้องเตรียมตัวเลอะเทอะนะคะโซก็ทำเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็รวบมัดไว้นะคะ ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะทุกคนก็นั่งเล่นโทรศัพท์เล่นกีตาร์รอ อ่ะ ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะ ก็มีแอบลุ้นนะว่ามันติดหรือเปล่าวะ
คนย้อมออกมาสีมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่ คือยิ่งออกแดดผมก็จะคือแดงแบบนี้เลยนะ แต่ถ้าแบบอยู่ในร่มมันก็จะเป็นแบบสีประมาณนี้นะคะ เป็นแดงประกายม่วง ตอนแรกเราย้อมออกมาใช่ปะมันก็ได้สีนี้ คือความตั้งใจมันคิดว่าจะแดงกว่านี้ เออ เราก็เลยเปิดโหวตกับแฟนเพจนะคะใน Facebook แล้วก็หลายๆที่ว่า เออ ทำยังไงดี มันย้อมออกมาแล้วมันไม่แดงอย่างที่ต้องการ มันได้แดงประมาณนี้ จะถามว่าแดงประมาณนี้เราชอบไหม เราก็ชอบ แต่ใจเราอยากได้แดงแบบคุณเจนนี่เทียนไง เออ แล้วมันแบบต้องฟอกอ่ะ เราก็เลยถามทุกคนว่าเราจะฟอกใหม่เพื่อจะย้อมใหม่อีกรอบดีไหม คำตอบที่ได้คือ ทุกคนบอกว่าไม่ต้องแล้วสงสารผม เดี๋ยวผมเสีย แค่นี้ก็สวยแล้ว โอเค เราเชื่อทุกคนนะคะ เราเป็นคนเชื่อคนง่าย เราก็เลย อ่า ได้ประมาณนี้เลย
ก็เลยมาลองถ่ายรูปที่คาเฟ่นะคะ ทรงนี้คือเข้ามาก สีนี้ก็คือเข้ากับธีมคริสต์มาสมากๆเลย คลิปวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะลองไปย้อมสีผมสวยสดใสตามกันดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ